ลงทุนแบบนี้ดีกว่าหุ้นและอสังหา บอกได้เลยเวลาคุณทำรายได้เยอะๆเนี่ยคุณก็จะต้องหาที่ลงทุนแล้วใช่ไหมที่มันได้ผลตอบแทนดีกว่าไปฝากแบงก์เฉยๆ มันก็จะมีสี่ประเภทที่คุณสามารถจะลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นอสังหาธุรกิจของตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ precious stones ภาษาอังกฤษเรียกว่า precious stones ก็คือพวกพวกทองหินที่มีค่าพูดง่ายๆประเด็นก็คือว่ามาร์คคิวบันนะครับมาร์คคิวบันเป็น billionaire คนหนึ่งเงินพันล้านเหรียญอ่ะตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะก็บอกว่าเลยอย่างแรกเลยนะหนี้บัตรเครดิตตัดออกไปให้หมดก่อนเพราะหนี้บัตรเครดิตต้องไปจ่ายเขาเนี่ยประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะสิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะซึ่งเยอะมาก ซึ่งคุณจะไปหาการลงทุนที่มันจะได้ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะผมไม่เองก็ไม่เคยมีหนี้บัตรเครดิตนะคือมีแต่ว่าจ่ายครบทุกเดือนผมจะชอบบัตรเครดิตเฉพาะที่ไม่มีต้องจ่ายรายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นศูนย์จะใช้ใช้ service ของเขาแบบฟรี แล้วก็จ่ายครบทุกเดือน ไม่เคยต้องจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิต นี่เป็น self control หรือว่าเป็นการควบคุมตัวเองของผมตั้งแต่ตอนสร้างตัวขึ้นมาจากรายได้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำงานแล้วตลอดชีวิตอะตอนนี้มีเงินใช้ตลอดชีวิตสบายมากนะครับ เคล็ดลับอันที่สองที่ผมอยากจะให้จากวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับก็คือคุณจะต้องศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่คุณจะลงทุนนะเมื่อไหร่ที่เงินออกจากกระเป๋าคุณแล้วคุณจะต้องรู้ว่าเงินมันจะมากลับคืนมาแบบไหน ข้อที่สามคือ never lose money อย่าเสียเงินเด็ดขาด ถ้าคุณจำกฎข้อนี้ได้นะ คุณจะไม่มีทางเจ๊งหมายความว่าอะไร ก่อนเงินออกจากกระเป๋าฉันจะลงทุนที่ไหน ฉันจะต้องศึกษามันก่อนว่า มันจะเอาเงินของฉันไปทำอะไร ตัวผมเองเนี่ยผมไปตรวจสอบมาทุกอย่างแล้วว่าเฮ้ยอสังหาเนี่ยทำเงินให้ฉันปีหนึ่งอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ก็เก่งละหุ้นเนี่ยทำให้ปีหนึ่งเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เก่งละแต่ผมไปศึกษามาโอ้โหธุรกิจของฉันเนี่ยยอดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี้เป็นร้อยแล้วหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพันเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อย่างนี้ฉันโฟกัสไปที่การลงทุนของธุรกิจของฉันดีกว่า ฉะนั้นนะครับผมจะบอกเลยว่าก่อนคุณลงทุนคุณจะต้องศึกษาหาความรู้ แล้วผมเคยทำ audiobook ชุดหนึ่งนะครับเป็นเป็นเหมือนเป็นคอร์สเลยมีทั้งหมด สอง ตอนนะครับสี่ชั่วโมง ชื่อว่าสั่งเงินให้ทำงานหนักคุณให้เงินเนี่ยไปทำงานให้คุณนะคุณจะต้องไม่ทำงานเองตลอดชีวิต คุณจะต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ ให้เงินเนี่ยมันไปงอกเงย เพื่อคุณจะได้ไม่เหนื่อยตลอดชีวิตเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วว่า ฉันจะต้องไม่เป็นทาสของเงิน แต่เงินมันจะต้องเป็นเป็นทาสของฉัน ผมอยากจะให้ทุกคนได้ไปฟังชุดนี้นะชุดชุดนี้นี่แบบว่าได้รับการรีวิวที่ดีมากใครที่ไปฟังนะมาขอบคุณ ผมอยากแล้วเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยนะครับ
เมื่อก่อนนะคะ ก่อนมาฟังชุดเนี้ย เวลาใครบอกว่าอะไรดี ก็จะไปลงทุนเอาเงินไปจ่ายเลย
อืม
โดยที่เราก็ไม่ได้ศึกษา
อืม โอ
และเบ็ดเสร็จตอนนี้เล่าให้หน่อยฟังล้านห้า
้ what
จากการไม่รู้แล้วลงทุนตามคำพูดคนอื่น
อืม
โดยที่เราก็ไม่มีความรู้
อืม อ๋อ คนส่วนใหญ่ทำงี้เยอะ
ใช่
ลงทุนตามคำพูดคนอื่น
และทุกวันนี้ก็มีคนโดนแบบนี้เยอะ ใครว่าแบบเอาเงินไปลงทุนอันนู้นได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเขาก็ไปลงกันแล้วก็ส่วนใหญ่จะเสียหายมลายไปหมด
Oh my gosh อืมคุณคุณรู้ไหมว่าในในโลกนี้ไม่มีใครแคร์เงินของคุณเท่าคุณ ข้อนี้เป็นข้อสี่
อืม
ในโลกนี้ไม่มีใครแคร์เงินของคุณเท่าคุณไอการที่คุณลงทุนแล้วเขาบอกเขาว่าเจ๊งมาหลายราย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตรวจสอบทุกอย่างนะครับ
เรื่องเงินอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเรา
อืม
คุณต้องเรียนรู้และศึกษา และทุกวันนี้ค่ะ มันทำให้มีอิสรภาพทางการเงิน แล้วมันสามารถทำให้เงินมันเติบโต
อืม
มันงอกเงยมันทำงานโดยที่เราไม่ต้องไปคิดถึงมันตลอดเวลานี่คือแบบโคตรเจ๋ง
ใช่
ใครดูคลิปนี้แล้วแชร์คลิปนี้ออกไปนะ แคปไปบอกทีมงานที่ inbox ได้เลย
อืม
ว่าขอรับราคาพิเศษ สั่งเงินให้ทำงานหนักชุดที่ หนึ่ง และ สอง ในราคาแค่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ครับ มีวิธีหนึ่งก็คือเขียนแค่ ซี เอฟ ในคอมเมนต์
อ่าที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้
เขียนเขียน ซี เอฟ แล้วก็บอทจะดึงเข้าคุณอยู่ inbox แล้วทีมงานผมจะมาบริการนะครับ จะช่วยช่วยคุณ ฟังที่ผมสอนนะสี่ชั่วโมงนั้นนะสี่ชั่วโมงนั้นแยกเป็น สี่ การลงทุน สี่ แบบนะครับ อสังหาวิธีการเลือกอสังหาทำยังไง หรือถ้าเป็นหุ้นจะเลือกหุ้นยังไง มันเป็น basic อันนี้เป็น basic ที่คุณต้อง master เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มันเจ๊งเพราะมันหลงจาก basic หลงจากพื้นฐาน ไม่ยอมยึดหลักการเอาไว้ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใน inbox หรือว่า ซี เอฟ เข้ามาสั่งเงินให้ทำงานหนักชุด หนึ่ง และ สอง complete
สามพันเก้าร้อย บาท
สามพันเก้าร้อย บาทโคตรโคตรราคาคุ้ม แล้วมันจะประหยัดเงินให้คุณเป็นล้านถ้างั้นเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีและ
โค้ชใหม่ Image Maker บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย